สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เราสิมาซื้อไก่ลดราคาอยู่ Walmart นะครับ ไก่ลดราคา อ่าบ่ถึงสี่เหรียญครับ ไก่อบ ไก่อบ Walmart นะฮะวันนี้เรามาซื้อไก่ลดราคา ไก่ราคาถูกราคาบ่ถึงสองร้อยครับมาเบิ่งมาเบิ่งกันครับ มีบ่เหลือ Walmart ครับ Walmart ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วไก่ลดราคาครับบ่ถึงนะครับบ่ถึงสี่เหรียญครับอืมได้แล้วได้แล้วไปแล้วได้แล้วไปแล้วเราบัดนี้ไปแล้วครับไปจ่ายตังค์กันเราได้มาแล้วครับพี่น้อง ไก่อบราคาบ่ถึงสี่เหรียญครับก็สี่เหรียญนั่นล่ะโอ้นี่ครับบวกภาษีเพิ่นไป ศูนย์จุดสามเจ็ด ภาษีเพิ่นบักแตงห้าสิบสามเซนไก่สามจุดเก้าเจ็ดครับ อืมได้มาแล้วครับพี่น้องแตงครับบักแตงบ่ถึงเหรียญครับห้าสิบเซนไก่อบครับไก่อบตัวบักใหญ่ไก่อบง่ายครับน้องไก่อบตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่อาทิตย์หนึ่งสิเบิดบ่นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปตำบักแตงกินกันเฮาเดี๋ยวไปตำบักแตงกินกันครับพี่น้องไปแล้วครับขับรถก่อนนะครับ